โอ้เลือดสาม
7-1 เก็บ
แล้วก็แม่สี่
ก็ได้
แล้วก็อีจุ๊บอีจุ๊บมีอีจุ๊บด้วยนะ
ลอยออก
มดขึ้นเครื่องครูเดี๋ยวก่อน มดขึ้นแป๊บนึงมดขึ้นกล้องสวัสดีค่ะครูนกเล็กค่ะช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของการเล่นหมากเก็บของเด็กๆนะคะเดี๋ยวไปดูเด็กๆเขาเล่นกันดีกว่า
ตัวน้อยออก
โอลา น้อยออก
ไม่มีน้อย
ลอยออก
คนสอง คนโหลเลย
ตาหนู
สมัยครูก็มีเล่นนะหมากเก็บแต่ว่าหมากเก็บรุ่นสมัยครูอะ
เป็นหิน
ก้อนหินไม่ได้เป็นอันนี้
เขาก็เล่นกันครูก้อน
หนูเมื่อก่อนหนูก็หิน
ส่วนใหญ่ชอบ
หนึ่งตัว ใครดีหมดนะจ๊ะ
สองตัว มาดูมาดู
โอ้ยชุ่ม
โอ้ยไม่ต้องเล่นแล้ว
ตาย
ลา
โอลาน้อยออก
ออก
ไม่มี
ไม่มี
โอลาออก
ไม่มียิงเลย
ออก
มาเรียกคนแรก
ออก
เขาคน
ออก ออก
โอ้ย
สาม นั่นนี่
อ่ะคนสุดท้าย
คุณแล้วคนสุดท้าย
อ่ะพี่ลาลีนาเลย
อ่ะรวบ
โบย
เฮ้ยเราก็อยู่ที่หนู
อ่ะต้องโปรยเหรอต้องทำไง
โปรยให้มันแย่
โอ้ยมันแยกกัน ปัดได้นะจ๊ะ
รวบปุ๊บโปรย
ห้ามปล่อยนกปล่อยปลานะ
โอ้
เราต้องปั่นเลย
เรารีบ
เหรอ
ตาย
ได้อ่ะ
คนแรกตายแล้ว
คนสองออฟชุ่มอ่ะ
อ่านชื่อใครนะ
ไม่แน่อ้าวตาย
ลงคนสาม
อันนี้มันไกลเกินไว้ตรงนี้ดีกว่า
องุ่นมาก น่าน้อยใจจริงๆ
อ้าวตาย
ได้
น่าพูดเลย
อ่ะ
เอาเมื่อกี้ได้แค่สี่ตัวเอง
สุดท้าย
อ่ะ
ตาย
คุณนก
คุณนก
คนนกแล้วใช่ไหมอ่ะ
เออ
อุ้ย
เก่งจัง
อ่ะ
โอ้สองแล้ว
อ๋อร่วงเลยได้
อ้าวตาย
ตายตายลาลี่ลาลี่
อ่ะ
แล้วลินกินหาง
เออ
อินทิรากินเนื้อ
ตาย ครูนกระวังไข่แตกนะครู
แน่ ชอบกระเด็น
อ่ะเหรอ
ไข่แตกก็คง
ไข่แตกเป็นไงอ่ะไข่แตกคืออะไร
ก็ครูก็ต้องคืนไข่ทั้งหมดมาให้
อ๋อเหรอ
ก็เหมือนเมื่อกี้
ที่คือ
ระวังนะ ตาย
ตาย
ตาใคร
องุ่น
ตาพี่องุ่น
เขายังไม่ได้เลยสักเม็ด
ตาย
น่าน้อยใจ
อ่ะ
รีบตาน่ะ
จะปัดไหม
อ่ะ
ตาย
ตายคุณนก
รีบไปไหนอ่ะ
อ่ะ โอเค
โอ้ยครูเก่งจังเลย
อ่ะ
โอ้ยที่หนึ่งแน่นอนเลยอ่ะ
อุ้ยครูคนแรกแน่เลยอ่ะ
อ่ะ
ครู
อ่ะ อ่ะ
ตาย
อะไรอีก
ถ้าเราใช่หนึ่งนะครูนก
อ่ะ
ต้องเก็บหัวปัดไปเลย
อ่ะ
โอ้โหเลย
โอ้
ตายครู
ตายแล้วอ่ะ
ย
คืน
ตายแล้ว
อ่ะ
ตาใคร
ใครอ่ะอ่ะคนแรกไงอ่ะ
ลิน ไม่ได้ตายต้องเหลือให้เขาแน่นอน
โอ้ย
ปัดไม่เป็น
อ่ะ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้อยู่อย่างนี้
หนูปัดไม่ค่อยเป็นน่ะ
เอาโยนนี่โยนเลย
โยนเลย
เอาปัดอะไรไปดูเหรอเอามานี่
นู่น เอา
มา คนต่อไป
เอาหมุนน่ะ
เขาเหรอ
โอ้
เอ
ย
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
อ
อ้าว
เอา
เอาไหม
ใหม่เหรอ
อยากเล่นอีกเหรอ
เอาใหม่อีกเหรอ
โอ้น้ำไข่เยอะ
นี่สมัยครูอะเล่นหมากเก็บเป็นก้อนหินนะแต่ว่าครูจะมีแค่ใช่มันมีแค่5ชิ้นสมัยครูเด็กๆอะจะเล่นแบบนี้มันเป็น5ชิ้นก้อนหิน5ชิ้นแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยเสร็จแล้วก็
เจ็บมือ
จะ ทำอย่างนี้
จะบอกว่าฝนแน่นอน
ได้3ก้อนก็3แต้ม แล้วก็กระจาย ทีละลูก เราต้องกำไว้หมดนะไม่มีการหยิบออกนะแน่แล้วก็มา
ดู ครูเป็นแชมป์แน่นอนเลย
แม่สอง แม่สอง เก็บทีละสอง
ครูก็รวบได้นะ
แล้วก็แม่สาม
เจ็ดหนึ่งเก็บ
โอ้รวบสามก็ได้
แล้วก็แม่สี่
โอ้
แล้วก็อีจุ๊บอีจุ๊บมีอีจุ๊บด้วยนะ
อีจุ๊บ อีจุ๊บเหรอ
จุ๊บ
เนี้ยมันต้องแบบทำจุ๊บอย่างเงี้ย
อีจุ๊บ
ต้องจุ๊บแบบเนี้ยเอาใหม่นะ
อีจุ๊บ
เอ้ยเดี๋ยวคุณทำให้ดู
อีจุ๊บอีจุ๊บ
จุ๊บ
อีจุ๊บ
มันต้องเป็นก้อนหินอ่ะมันจะสนุกเนี่ยอีจุ๊บแบบนี้แล้วก็หยอดหนึ่งหยอดหนึ่งหยอดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยน
โอ้ จะสองได้ประสบการณ์จากครูนกเล็กแล้วเนี่ย
โอ้
เปลี่ยน
โอ้ my god
หยอดหนึ่งเป็นสามแล้วก็เป็นหยอดสองหยอดสองก็หยอดสองลูก
เป็นสี่
เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็รวบ
โอ
เปลี่ยน
โอ้
้ย
ย
เก่งสุด
อย่างเงี้ยแล้วก็หยอดสามก็หยอดสามลูกแล้วก็เปลี่ยนทีละลูกเงี้ย เนี่ย
อุ้ยคนได้ไงอ่ะ
เงี้ย
โอ้ยน่ารักมาก
แล้วก็
อยากเล่นอยากเล่น
อะไรอีกนะ
เอา
ฝัดหนึ่งไหม
หนักคนแน่นอน
ตักฝนก็มีนะคุณนกนะ
นี่ฝัดมีฝัดด้วย
พันหนึ่งแล้วอย่างนี้ด้วยเหรอ
ฝัดหนึ่งเงี้ย
โอ้
เงี้ยฝัดหนึ่งอะไรฝัดให้ดู ฝัดหนึ่งโอ้ยมันต้องเป็นก้อนหินน่ะ
เจ็บ
ฝัดหนึ่ง
ก้อนหินมันเจ็บ
ครูเอา
ไม่เจ็บไม่เจ็บก้อนหินนะถ้าเล่นไปเรื่อยๆ
ต้องหาลูกกลมๆ
มันจะกลมเนี่ย เนี่ย
สมัยไม่มีหรอกสมัยก่อน
เนี่ย อย่างเงี้ย
สมัยนี้ก็มีเลย
แล้วก็มีฝัดสอง
พัฒนาให้มันเป็นลูกวงกลม
เลือกใครไปต่อ
แล้วก็มีฝัดสามฝัดสาม
ต่อ
ฝัดสามจะยาก
ต่อหนูมี
ตาย
แล้วก็มี
แบบนี้แล้วหนูไปต่อ
อะไรนะ
และหนู
มีแกล้งด้วยมีแกล้ง
แล้วหนู
อะไร
แกล้ง
ก็ต่อ
อย่างเงี้ย
หนูมี
แกล้งเพื่อน
เพื่อนก็จะแกล้งอย่างเงี้ย
หนูก็ต่อให้พี่
แกล้ง
แกล้งแล้วก็ต้องจับห้ามโดนฝั่งนี้
เหมือนหายเลย
เนี่ย
โอ้
โดน
ยโดนอ่ะครู
ถ้าโดนเนี่ยก็คือ
ตาย
แพ้
แพ้ก็ตาย
แล้วก็มีฝัดนี้ด้วยนะ1 2
อ๋อ
3
电量不足，需要充电。Low battery, please recharge.
4 อย่างเงี้ย
เออ
อย่างนี้ด้วย
แต่ของเราเป็นแบบนี้เนาะ
เหรอ
แบบนี้เรา
เราแบบนี้อะครู
เคยเล่นไหม
ครูเล่นเลย
แบบของครูเคยเล่นไหมไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย อย่า
ไม่เคยเลยสักอัน
หนึ่งสอง
มาพี่ลลิ
กิจกรรมยามว่างของเด็กๆได้แล้ว วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
13 นาทีแล้ว
ไป